สวัสดีค่ะ set up ท่านี้นะคะนำจะเป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้อหลังเท้านะคะ แล้วก็ข้อเท้า ท่านั่งนะคะนำจะให้นั่งแบบนั่งหลังเท้าเนี่ยราบติดลงไป หลังเท้าคือส่วนบริเวณนี้นะคะ และตรงบริเวณนี้ค่ะ บริเวณนี้นะ หลังเท้านะคะ ราบติดพื้นลงไปแล้วนั่งลง อ่า อันนี้ด้านข้างนะคะนำจะให้เห็นด้านหน้า ด้านหน้าคือ นั่งลงมาแบบนี้นะคะ นั่งลงนั่งบนส้นเท้านั่งอยู่นะ หายใจเข้าลึกออกยาว อ่า พร้อมเนาะ มือเนี่ยโยงอยู่ประมาณเกือบถึงข้างๆเข่านะคะ เราจะยกเข่าขึ้นค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ยกเข่าขึ้น โดยที่การยกเข่าเนี่ยยกให้สูงที่สุดและมากที่สุดเท่าที่ร่างกายเราทำได้ ตอนนี้ก้นของนำเนี่ยเดี๋ยวนำให้เห็นด้านข้างนะคะ นำจะนั่งทับลงไปที่ส้นเท้าเนาะ อ่า นะคะ อ่า เดี๋ยวนำให้เห็นด้านข้างนะ อันนี้คือด้านข้าง นั่งลงไปนะคะ พร้อมนะคะ มือเนี่ยวางอยู่ข้างๆเท้า ลำตัวตรงยืดอก หายใจเข้ายกเข่าขึ้นมาให้มากที่สุด ลำตัวก็ยังคงอยากที่จะนั่งแบบตรงๆอยู่ค่ะ อ่า เข่าก็อยากจะยกขึ้นมานะคะ อ่า หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว ไหวไปต่อไหม ยืด ว่ายไปต่อไหม ตรงนี้ถ้าใครที่ยังไปต่อไม่ได้นะคะ ก็ เอามือเนี่ยโยงไว้เพื่อรับน้ำหนักตัวเอง ท่านี้ต้องการยืดบริเวณหลังเท้าค่ะ จะสังเกตว่าถ้าผู้ฝึกนะคะ ตัวตึงจะยังไม่สามารถยืดตรงส่วนนี้ขึ้นมาได้เยอะมากๆ ตรงนี้มีส่วนสำคัญค่ะ ยืดหลังเท้าทำให้หลังเท้าแข็งแรง แล้วก็ข้อข้อเท้าด้านหลังข้อพับข้างหลังตรงที่เราเรียกว่าเอ็นร้อยหวายนะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นทำงานตรงกันข้ามกับหน้าหลังเท้าเนาะ ถ้าหลังเท้ายืดตรงเอ็นร้อยหวายก็จะหด เอ็นร้อยหวายคือส่วนไหน เอ็นร้อยหวายนะคะ คือส่วนนี้ค่ะ คือส่วนนี้นะคะ เนี่ย เอ็นร้อยหวาย อันนี้คือกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณหลังเท้าที่เราจะต้องการยืดหยุ่นนะคะ สองส่วนตรงนี้ค่ะ พยายามทำแล้วก็ ยืดขึ้นยืดลงให้ได้ อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะ ต้องยืดบริเวณหลังเท้าให้ได้ เพราะการยืดบริเวณหลังเท้าได้แบบนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะยืนแล้วก็พลิกตัวโรตัวไปด้านหน้า สี่สิบห้า องศาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ได้คล่องแคล่ว เขาเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆ ในในท่าก็จริงนะคะ แต่เนี่ยค่ะ ส่วนเล็กน้อยของโยคะเนี่ยค่ะ เราจะนับว่าเป็นส่วนสำคัญ เพราะเขาจะทำให้เราเนี่ยเข้าท่าได้อย่าง เต็มที่หรือเปล่า วางเท้าได้เต็มหรือเปล่า หรือเรายังไม่มีแรงที่จะทำอะไรอยู่เนาะ ลองดูนะคะ ส่วนเล็กๆน้อยๆบริเวณหลังเท้าเนี่ยค่ะ คือเรื่องสำคัญมาก